สวัสดีค่ะริวเอง วันนี้เนี่ยหนีกรุงเทพมาเที่ยวพัทยาหนึ่งวันก็คือมาพักที่ อ่า อะไรนะ อ๋อฟูรามาจอมเทียนบีชค่ะ ก็อันนี้คือห้องพักของริวเอง นี่ อันนี้คือแผนผังเนาะจุดสีแดงคือห้องเราเอง ตอนนี้เราอยู่ชั้น ยี่สิบเจ็ด อยู่ห้อง ที่เห็นทะเล หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย โอเค เราเข้ามาดูกันดีกว่า นี่ เสียบการ์ดจึ๊บไฟติด สิ่งแรกที่เข้ามานะคะ เราจะเห็นอันนี้ก่อน ห้องน้ำ นี่ มีของเตรียมมาให้เยอะมาก เดี๋ยวนะ นี่ มีทั้งสบู่นะ foam bath มี conditioning แชมพู มีโลชั่น มีเอ่อ shower cap มีแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะ แล้วก็ อ่า cotton bud โอเค แล้วก็เรามีแก้วสองแก้ว โถ และที่เจ๋งคือนี่เราชอบมากมันเก๋ตรงนี้ที่ว่า นี่มันเป็น อ่าง เป็นอ่างนะ แล้วก็สามารถมองทะลุออกไปข้างนอกได้เลย เห็นปะ คือถ้าเกิดมากับแฟนเนี่ย อืม ถึงไหนถึงกันเลยจ้า ห้องเป็นกระจก แต่ว่าถ้าไม่อยากได้ก็เอาม่านลงได้ มันจะมีม่านอยู่ตรงนี้ นี่ โอเค ออกจากห้องน้ำกันดีกว่า เราไปดูข้างล่างกันต่อ ฝั่งตรงข้ามห้องน้ำนะคะ ก็จะมีนี่กระจกบานใหญ่บึ้ม เอาไว้ส่องตัวเองอย่างนี้ เช็คสภาพร่างกายก่อนออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็มีมีเสื้อคลุมอาบน้ำให้ เป็นตัวนี้ นี่เสื้อคลุมอาบน้ำ มีตู้เซฟด้วย แล้วก็hair dryer แล้วเข้ามาดูในส่วนของ อ่ะ นี่ มีตัวนี้ ที่ต้มน้ำค่ะ ก็คือใช้ชีวิตหรูๆนะคะ แต่ว่ากลางคืนก็มานั่งต้มมาม่ากิน เก๋ๆเนาะ แล้วก็ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ นี่ตู้เย็น โอเค มีอะไรอีก มีรองเท้า นี่นี่ เห็นไหมอ่ะ เออ ประมาณนั้นเนาะ มีรองเท้า มีทีวี นู่นนี่นั่นโน่น blah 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 เตียงเก๋ไก่ชไนเดอร์ จดาน โอเค ในห้องเนี่ยไม่มีอะไรละ เรามาดูข้างนอกกันดีกว่า จะเปิดไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ว้าว โอเค อย่างนี้ค่ะ คือเป็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมฉะนั้นเราจะ ให้ทุกคนเห็นว่าทะเลเนี่ยสวยขนาดไหนแต่วันนี้มีเมฆนิดหน่อยนะ เหมือนฝนอาจจะตก ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ร้อยแปดสิบ ตัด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  โอเคไหมอ่ะ จริงๆแล้วว่าถ้าเราอยู่ฝั่งปีกซ้ายอ่ะ เราจะเห็น พัทยาปาร์คด้วย แต่ว่าไม่ได้ห้องฝั่งนู้นอ่ะ อืม ก็เลยไม่เห็น แต่ว่าอันนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงไว้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอไปนอนเล่น ให้ผ่อนคลายสบายอารมณ์ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย